ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานปั๊ดแฮของเราก็ได้มาทำการวางผังปักหมุดนะครับ วันนี้ก็เป็นบ้านพักอาศัยคสล2ชั้นนะครับ ก็จะทำการเช็คระดับผังเนาะ ก็ตอนนี้เดี๋ยว มือตาฟเราก็ตั้งกราฟไว้นะครับ การเช็คระดับผังนะครับ โฮซีเอะครับโฮซีเอะ นั่นแหละนั่นแหละ ทีนี้เป็นขั้นตอนการ เซตระดับผังนะครับ ก็ ที่ก็ค่อนข้างจะ มีต้นไม้อยู่พอสมควรครับ ก็ได้ทำการถางให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ครับ ทาง ผู้ช่วยช่างฝ่ายหญิงก็ตอนนี้กำลัง ทำการเหลา หลักติ๊กอยู่ครับ ก็การเตรียมการนะครับ ในขั้นตอน ครับ นี่ปั๊ดแฮของเราก็ เข้าโหมดทำงานก่อนนะครับ เนื่องจาก อากาศฟ้าฝนค่อนข้างจะ มาครับก็ ทำงานก่อนเนาะ สำหรับเรื่อง ล่าปลาก็ เก็บไว้ก่อนครับ ซึ่ง หลักๆของเราก็จะเป็นงาน ก่อสร้างนะครับ ไปทางนี้ไปทางนี้ตากล้องตากล้องอ่ะหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนนี่หมุนนี่หมุนไปทางนี้ ครับตอนนี้เราก็จะยิงระดับ ด้านหลังนะครับ อ่ะขึ้น ขึ้นครับขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นครับขึ้น ขึ้นอีก อีก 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 ขึ้นอีก อีก9 เซน ต่อ
โยโย่
ภารกิจวันนี้ก็ในช่วงเช้านี้เราก็จะทำการปักหมุดนะครับ วางผัง ภารกิจช่วงบ่ายก็จะไป ลงเหล็กครับ เอียงฝั่งนี้หน่อยครับ
ช่วงบ่ายก็จะไปตีปลาครับ
เอียงฝั่งนี้นิดนึงพอพอเอาขึ้น นิดนึง นิดพอลงนิดนึง นิดนึง นิดนึงพอขีด แนวขนานนะครับแนวขนาน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นผังแนว ฉากครับเปิดฉาก ก็เราจะเปิดฉากจากแนวขนานนี่แหละครับ แนวขนานกันโอ้ โห ก็ หนามครับหนาม อุปสรรคเรา หนามเยอะหน่อยครับ โอเค ครับการเซตแนวกล้องครับกล้องได้ศูนย์เนาะ เราก็จะ ปรับฐานกล้องตากล้องอ่ะใกล้ๆหน่อย ครับปรับฐานกล้องมาที่นะครับ มาที่ศูนย์นะครับก็คือการเซตศูนย์ เซตศูนย์นะครับ เนี่ยกล้องเราก็จะได้เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ตามแนวขนานนะครับ พอกล้องเราเป็นศูนย์ตามแนวขนานนะทีนี้เราก็เปิด90ได้เลยครับเปิด90ออกมาก็จะได้เป็นฉากนะครับ แล้วก็ตีไล่ไป นะครับ ครับก็ประมาณนี้ก่อนเนาะก็เดี๋ยว ให้ดูแบบภาพรวมๆไปด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเปิด90นะครับ ก็ ให้นายช่างเรา ไปเซต อีกด้านหนึ่งนะครับ90องศานะครับก็คือ แนวฉากเนาะตากล้องมาใกล้ๆ ครับตอนนี้เราก็จะเปิดจาก0มา90นะครับก็คือการ ขยับฐานกล้องครับหมุนกล้องมาหาที่90องศาครับ90องศาครับ ครับนี่คือ90องศา ก็ความแม่นยำก็ขึ้นอยู่กับผู้เช็คผู้เซตนะครับ จะแม่นยำได้ก็
โอ้ย
ต้องแม่นยำจาก
เท่าตัวเอง
ผู้ทำนะครับ ครับก็90องศาแล้วเนาะ ครับ90องศาแล้วก็เราก็จะเปิดไปทาง ด้านนายช่างที่ยืนอยู่นะครับ เราก็จะ นี่นิดนึง มากไป ถอยมา สูงๆหน่อย อีก ทางนี้อีก อีก อีก อีกเยอะ
ผมครับ
อีก
ผมก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
อีกนิดนึง
ถือกล้องนะครับ
พอ จับอันนี้นิดนึง พออันนั้นแหละ ครับพอเราได้ตำแหน่ง90องศาเดี๋ยวเราจะให้ทางนายช่างของเรา ได้ วางแขนนะครับ เพื่อจะได้ดึงแนวฉาก นายช่างก็จะวางแขน ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดฉากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับจะประมาณนี้นะครับก็จะ ดึงของกล้องลมพัดหน่อยครับก็อาจจะไหม้ครับ ดึงกล้องก็จะอยู่ตรงศูนย์ฉากของเราตรงนี้นะครับตรง แนวกากบาท นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นขนานนะครับเส้นนี้เป็นเส้นขนาน ครับเส้นนี้เป็นเส้นเปิดฉากนะครับก็จะได้ประมาณนี้พอเราได้ฉากแล้ว เราก็ จะทำการไล่ออกไปนะครับ ไล่ออกไปนะครับอันนี้ก็ด้านหลังเนาะก็ออกไปนะครับตามระยะ นะครับ ตามระยะที่แบบให้มานะครับ เราก็จะไล่ออกตามระยะที่แบบให้มานะครับ ไล่ออกตามแบบให้มาเป็น center นะครับ ก็จะวาง นายช่างเราก็จะไล่ไปตามระยะ นะครับ เดี๋ยวตีเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยมาดูนะครับว่า ทางเราจะ เรียบร้อยแบบไหนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจะประมาณไหนเนาะ ครับดีครับ ใคร อย่างนี้เด็กล็อก ตีนี่ล็อก ถึงเยอะแค่ไป ครับ ก็ ผังเราเสร็จแล้ว เราดึงเอ็นดึงลาย เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ตอนนี้ก็กำลังให้ นายช่างเรา ดิ่งหมุด ครับ ดิ่งหมุดอยู่ ก็จะ ดึงหมุดตามลาย เพื่อทำสัญลักษณ์ งานเข็มนะครับ ก็ งานผังในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดิ่งหมุดเสร็จ ทุกต้น ก็ เป็นการ เสร็จภารกิจ งานวางผังปักหมุดวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ